แล้วพี่น้องเรียกสงกรานต์มาหากินปลากินทงหน้า
ส้มป้อนน้ำกันจะว่ากัน
เอ้ยคือว่าน้ำกันใหญ่ว่ากันมาหั่น
มัน
มา
มันบอกคือ
แล้วสงกรานต์แล้วก็ลงไห้ลงหน้าพี่น้องเอ้ยพี่น้องมายามมึงเนาะมีแตะผู้
นี่ผู้คัก
คักๆอยู่
อย่ามาขี้ลงตะข่อยเลยเถอะ
<laughs> นี่ปลานิ่นใหญ่เออจะมาลงแต่ข่อยหลายว่าซั่นว่า
อืม
ป้าหนอม
ผมไปจะออกคลิปแล้ว
อ้าวโอ้ออกจะได้กูออกเบิดละออกสถานีนี่นะ
ๆขอโทษ
นี่แหละผู้ตกการ
ขอโทษหลายๆเด้อ
<laughs> ขอโทษเด้อที่ถ่ายคลิป
ที่ถ่ายคลิป ที่ถ่ายคลิปให้
ที่ถ่ายคลิปของผู้ใดป่ามากินปลาเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ มาเบิด
ความรอเลยสิศูนย์เบิดลงแต่คลิปหลาย
อืมเป็นปลานิ่นใหญ่
ป๊าดบ่ธรรมดาเลย แต่ไล่ปุ๊บใส่ตีนนี่โอ้ยธรรมดาเนี่ย
ฮะ จะได้ก็
ซักซักตีนบ่ธรรมดาเนี่ย
ทักทายค่ะ เอาเอาเอาออกแหเอาออกด่างก็บ่
ตัวละโลได้เนี่ย
บ่ถึงหรอก
เป็น
มัน
เทียบสองตัวโลกว่า
เฮ้ยเรื่องใดก็สิบ่ได้
เออสองตัวโลอยู่
นี่นี่รุ่นนี่ซุ่มสองตัวโลนี่ เสียมันข่อยซื้อประจำ
เทียบกับรถดิ
อืม ตัวนั้นมันกาย โลอันมันสิเกือบถึงโลพุ่นล่ะแต่ว่าอันซุ่มนี่จังสิแม่นสองตัวโล
อยู่หน้าย่ายก็มีเนาะปานนี้นี่
เออ
ว่าน
เอาออกเอาออกบ่เป็นดอกพี่น้องปลาบัดนี้ติดด่างเอาซุ่มอันฟ้อนมาเอาปลาออกจากด่างจังได๋
พ่อใหญ่ที่มัน โอ้มีแต่ฟ้อนตัวตัวตี
ก็สิเป็น มีแต่ฟ้อนเป็นเท่านั้นเด้นี่แหม่นี่แหม่
อ้าว
อย่า
ไปอยากโซ่ฝีมือเนาะ
เออ ฟ้อนแล้วก็สิมานั่นติ
นี่แล้วเขาดูถูกข่อยเมื่อวานนี่
อืมดู
แหเจ้า
<laughs> คือดูถูกจั่งใดมันก็ดูถูกปานนั้นตั่ว
แหเจ้าบ่มาในทิศว่า เอาเกี่ยว
นี่พี่เนี่ย
หมาหมาเนี่ยว่า
ปลานิลพี่น้อง ปลานิล ว้าย
แดงแม่เว่าข่อยน้องว่านเนาะ
เอาติ
อาทิตย์ แหเจ้าออกไปจังไสออกไปเด้อ
อย่าไปอย่าไปเว้าพื้น ทักทายพี่น้อง จับปลา
ปลาอันสาลูกน้ำใหม่เห็นบ่นี่ลูกเข้าไปเอาน้ำใหม่เห็นบ่
ปลาออกจากด่าง เออเออซะนั่นน่ะ อันซุมนี้แม่นเซียนฟ้อนสิมาเซียนปลดแหด่างบ่ได้กินดอกมื้อนี้
อืม ปวดป่ามันแล้วนะ เมื่อนี้บ่ได้กินดอก
<laughs> บ่แม่นเซียนนั่นสิมาปลดปลาเด้บ่แม่นเซียนปลาเด้นี่เซียนฟ้อนเด้ซุมนี้
ปวดป่าเด้ติ
โอ้บ่ได้กินดอกยังว่าปลดปลาออกจากด่างขนาดเพิ่นใส่มาให้แล้วยังเอาบ่เอาออกบ่เป็น
เอาออกบ่ได้แล้วมื้อนี้
สิได้เอามีดมาปาดออกเด้นั่นตะเกีย
อาซั่นข้อยซื้อแล้วด่าง
ทักทายพี่น้อง <laughs> หากินสิมักแบบใดมาเฮ็ดได้จัดเอาเด้อพี่น้องเอ้ย ปลานิล ปลานิล ปลานิลกับปลาอิหยังอะ
โอ้แต่เช้ามานี่ก็บ่ได้เอาหัว
ปลานิลกับปลาอิหยังนี่ตะเคียนนี่ปลาอิหยัง
ตะเพียนตะเพียน
ตะเพียนเอ้ยนี่
ว้า
จั่งซั้นตั่ว
กัดคนไว้แต่ว่า
กัดไวๆเด้อล่ะบ่
เรียกแย้มพุ่นแล้วเจ้า ผู้ใดล่ะ ผู้ใดอะไรเป็นกับเมีย
ทักทาย
บุญมาเอ้ยสี่ขวดพุ่นเนาะว่า ข่อยก็หาวิธีออกซั่นแล้ว